นิทานเรื่อง เขาวงกตแห่งทาลัสซอน ตำนานแห่งโชคชะตาและฟองคลื่น ตอนที่1ไข่มุกต้องห้าม ในอาณาจักรเล็กๆ ริมทะเลชื่ออิทารา เด็กหนุ่มนามว่าเคเลน เติบโตขึ้นในหมู่บ้านชาวประมง เขาเป็นคนเงียบขรึม ซื่อสัตย์และรักในเสียงคลื่นมากกว่าสิ่งใด บิดาของเขาเสียชีวิตที่ทะเล มารดาเล่าให้เขาฟังก่อนตายว่า ใต้ทะเลลึกมีเมืองต้องห้ามชื่อทาลัสซอน ที่จมลงเพราะความโอหังของมนุษย์ คำเล่านั้นฝังอยู่ในใจเขาเสมอ วันหนึ่ง เขาพบเปลือกหอยสีเงินลอยมาบนฝั่ง ด้านในมีไข่มุกเรืองแสง มันส่องแสงสีฟ้าจางๆ ราวกับมีชีวิต ทันใดนั้น ทะเลก็เงียบกริบ เสียงคลื่นหยุดลง ฟ้าเปลี่ยนสี และเงาร่างหนึ่งปรากฏในสายตาเขา เป็นสตรีในชุดผ้าคล้ายสาหร่ายผืนงาม ข้าคือเนเรียนี ราชินีแห่งทาลซอน เธอกล่าว และเจ้าถูกเลือกให้ปลดปล่อยคำสาปของเรา ตอนที่2ภารกิจจากอดีตกาล เนเรียนีเล่าว่า ทาลซอนเคยเป็นเมืองอันรุ่งเรือง ใต้การอวยพรของโพไซดอน แต่เมื่อประชาชนแสวงหาอำนาจมากเกินควร พวกเขาสร้างหอคอยที่จะแตะสวรรค์นำเทพเจ้าทั้งหลายโกรธเคือง เมืองจึงถูกสาปให้นิทราใต้ทะเลตลอดกาล มีเพียงผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ กล้าหาญและไม่หวังอำนาจเท่านั้น ที่จะปลุกเมืองให้ตื่นอีกครั้ง เธอกล่าว เจ้าคือความหวังสุดท้ายของเรา เคเลนหลังเล แต่จิตใจเขาไม่อาจเพิกเฉยต่อชะตากรรมของผู้บริสุทธิ์ เขาจึงออกเดินทางตามคำแนะนำของนาง ไปยังผาแห่งการคร่ำครวญ ซึ่งเป็นประตูสู่เขาวงกตของทาลซอน ตอนที่3ประตูใต้สมุทร ที่หน้าผาเคเลนรอจนแสงสุดท้ายของวันลับไป แผนที่ที่เนเรียนีให้มาเริ่มเรืองแสง เขาดำดิ่งลงทะเล ลึกลงเรื่อยๆ จนพบอุโมงค์ปะการังที่คล้ายขาไกลของงูทะเล เมื่อผ่านเข้าไป เขาก็พบกับอุโมงค์หินสีไพลิน ที่มีอักษรโบราณส่องแสงจางๆ และเขาวงกตแห่งทาลซอนเปิดออก ทันทีที่เขาก้าวผ่าน ประตูก็ปิดสนิทตามหลัง ตอนที่ 4 เมืองแห่งความเงียบ ภายในเขาวงกตน้ำกลายเป็นอบอุ่น เขารู้สึกว่าหายใจได้อย่างอัศจรรย์ สิ่งมีชีวิตแปลกตาแหวกว่ายรอบตัว และภาพวาดบนผนังเล่าถึงอดีตอันรุ่งเรืองของเมือง ในที่สุดเขาออกสู่ห้องโถงกลาง ซึ่งมีบัลลังก์ทำจากเปลือกหอยขาวมุก และบนบัลลังก์นั้นคือเนเรียนีในร่างวิญญาณ ทะเลยังจดจำ เธอกล่าวเบาๆ เจ้าคือผู้ที่ข้ารอคอย ตอนที่ 5 เงาแห่งอดีต เนเรียนีพาเคเลนชมเมืองที่ถูกกาลเวลาหยุดไว้ ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง น้ำพุหยดที่ค้างอยู่กลางอากาศ ปลาแหวกว่ายไม่ไหวติง และประชาชนที่ดูเหมือนจะหลับไหลอยู่ในห้วงนิทรา ทาลซอนไม่ได้ตาย แต่ติดอยู่ระหว่างความเป็นและไม่เป็น นางกล่าว เพราะพวกเราท้าทายโชคชะตา เธอบอกว่าในการปลุกเมืองจำเป็นต้องผ่านบททดสอบแห่งธาตุทั้งสี่ที่เทพเจ้ากำหนดไว้ เพื่อชำระบาปแห่งอดีต เคเลนตอบตกลงทันที ตอนที่ 6 การทดสอบแห่งไฟ บททดสอบแรกอยู่ในห้องโถงที่ถูกล้อมด้วยลาวาใต้สมุทรร้อนแรงจนทำให้น้ำเดือดเป็นฟอง เคเลนต้องผ่านสะพานที่แหลมคมและเปราะบาง กลางสะพานเขาได้ยินเสียงพ่อที่ตายไปแล้วกระซิบว่า ลูกจะไม่มีวันสำเร็จ เจ้าคือเงาของข้า แต่เขาตอบว่าข้าไม่ใช่เงาใคร ข้าเลือกทางของข้าเอง เมื่อเดินผ่านไปถึงปลายทาง ไฟก็ดับลง เปลวเพลิงกลายเป็นสายรุ้งสีทอง ตอนที่ 7 การทดสอบแห่งน้ำ เขาถูกนำไปยังอ่างเกลียวคลื่นขนาดยักษ์ที่มองไม่เห็นก้นลึก จงกระโดดลงไป เสียงกล่าวขึ้นจากสายลม เขาตัดสินใจกระโดดทันทีโดยไม่ลังเล และพบว่าตัวเองลอยอยู่กลางมหาสมุทรไม่มีที่สิ้นสุด ในที่นั้นเขาได้พบกับตนเองในวัยเด็ก ร่างเด็กน้อยพูดว่า เจ้าลืมเสียงของทะเลไปแล้ว เคเลนหลับตาและฟัง เสียงคลื่น ดนตรีของโลก เขาจำได้อีกครั้ง ความสงบที่แท้จริง คือการไม่ต่อต้านแต่ยอมรับ เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ก็ลอยกลับขึ้นสู่พื้นห้อง พร้อมกับหยดน้ำกลายเป็นคริสตัลบนมือเขา ตอนที่ 8 การทดสอบแห่งลมและดิน บททดสอบสุดท้ายคืออุโมงค์แห่งพายุ ที่แรงลมสามารถหักเหเส้นทางได้ตลอดเวลา เขาต้องเดินผ่านโดยยึดมั่นในความตั้งใจ ไม่หันหลังกลับ แม้จะมีเสียงลวงหู เสียงร้องไห้ของแม่ เสียงเย้ยหยันจากชาวบ้านในอดีต แต่เขาก็ยังเดินต่อไป สุดทางเขาเจอกำแพงหินหนาทึบ ไม่มีทางออก เขาจึงวางคริสตัลน้ำลง กำแพงสั่นไหว และกลายเป็นประตูแห่งหินอ่อนสีฟ้า เสียงของเนเรียนีกระซิบว่า เจ้าผ่านแล้ว แต่ยังเหลือบททดสอบสุดท้ายในใจของเจ้าเอง ตอนที่ 9 ดาบแห่งความทรงจำ เมื่อผ่านบททดสอบทั้งสี่ เคเลนถูกพาไปยังศาลเจ้าโบราณกลางน้ำวน ที่นั่นมีแท่นหินซึ่งฝังดาบเล่มหนึ่งไว้ เป็นดาบสีเงิน สลักอักษรโบราณว่าอาเลเทีย ซึ่งแปลว่า ความจริง เนเรียนีปรากฏขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะต้องใช้ดาบเล่มนี้เพื่อตัดม่านคำสาปที่คลุมเมืองไว้ นางกล่าว แต่มีข้อแลกเปลี่ยน ผู้ถือดาบจะสูญเสียสิ่งหนึ่งซึ่งรักที่สุด เคเลนกุมดาบไว้ในมืออย่างแน่วแน่ ข้ารักความสงบของข้า เขาพูดเบาๆ แต่ข้ายินดีเสียมันเพื่อพาเมืองนี้กลับสู่แสง ตอนที่ 10 ผืนม่านแห่งคำสาป ใจกลางของทาลซอนมีวิหารใหญ่ที่ถูกคลุมด้วยม่านสีดำหนาแน่น ราวกับเงาทะเล เคเลนยกดาบขึ้น เสียงกระซิบรอบตัวพยายามจะหยุดเขา เสียงของอดีต ความกลัว ความสงสัย แต่เขาฟันดาบลง ม่านแหวกออก เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น และเมืองทั้งเมืองก็เริ่มสั่นไหว ทันใดนั้น แสงสว่างก็ท่วมท้น ฟองคลื่นระเบิดออกเป็นประกายวิบวับ และทุกอย่างที่หยุดนิ่งเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ตอนที่ 11 เมืองที่ตื่นขึ้น ประชาชนของทาลซอนค่อยๆฟื้นตื่น พวกเขาไม่แก่ลงเลยตั้งแต่วันที่ถูกสาป หลายคนร้องไห้ หลายคนโผเข้ากอดกัน เนเรียนีเองก็กลับสู่ร่างมนุษย์ แววตาเธอมีน้ำตาแห่งความยินดี เจ้าคืออัศวินผู้ไม่มีกรอบ แต่กล้าหาญที่สุดในตำนาน เธอกล่าว แต่เมื่อเมืองฟื้น เคเลนก็รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งหายไป เสียงของทะเลเงียบลงในใจเขา เขาแลกความสงบภายในกับการปลุกโลกให้ตื่น และเขายอมรับมันโดยไม่เสียใจ ตอนที่ 12 ตำนานแห่งผู้เงียบเสียง เมื่อเมืองทาลซอนกลับคืนสู่ความงดงาม ชื่อของเคเลนถูกสลักไว้ในศิลาบูชาข้างเทพเจ้าทั้งหลาย แต่เขาไม่อยู่รับเกียรติ เขาเดินออกจากเมืองอย่างเงียบงัน หันหลังให้เกียรติและคำสรรเสริญ เขากลับขึ้นสู่โลกเหนือทะเล และใช้ชีวิตเรียบง่ายในหมู่บ้านชาวประมงเช่นเดิม แม้เขาจะไม่ได้ยินเสียงคลื่นอีก แต่ใจเขากลับเต็มด้วยความสงบใหม่ ความสงบของผู้ที่ได้ทำสิ่งที่ควรทำแล้ว และเมื่อเด็กๆถามถึงชายผู้เดินจากทะเลมาด้วยดวงตาเงียบสงบ มารดาก็เล่าให้ฟังว่า เขาคือเคเลน ผู้เงียบเสียงแห่งทาลัสซอน จบบริบูรณ์